น่าทึ่งมาก ขิงส่งผลดีทั่วร่างกาย น่าทึ่งมาก เมื่อเรากินขิงทุกวันเป็นเวลา1 เดือนจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับร่างกาย ชาวอินเดียและชาวเอเชียนิยมใช้ขิงเป็นส่วนผสมในการประกอบอาหาร นอกจากนั้นมันยังมีสรรพคุณเป็นยาที่ใช้กันมานานนับทศวรรษ ขิงมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ เช่น บรรเทาอาการปวด ปัญหาการย่อยอาหาร และบรรเทาอาการคลื่นไส้ รากของขิงเป็นส่วนที่นิยมใช้กันมากที่สุด มันมีคุณประโยชน์สูง และสามารถนำมาบริโภคเป็นแบบแห้ง เป็นเครื่องเทศ เป็นแบบผง แบบสด เป็นน้ำผลไม้ หรือทำเป็นน้ำมันก็ได้ 8 เหตุผลที่ควรบริโภคขิงอย่างสม่ำเสมอ 1. ขิงบรรเทาอาการปวด ตามที่มหาวิทยาลัยของรัฐจอร์เจียได้ศึกษาวิจัยพบว่าขิงสามารถบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อได้ 25% ยิ่งกว่านั้น ความน่ามหัศจรรย์ของรากขิงยังบรรเทาอาการปวดประจำเดือน และลดอาการลุกลามของการปวดกล้ามเนื้อ 2. ขิงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล 45 วันในการศึกษาวิจัยได้นำผู้ป่วยที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูงจำนวน 85 คน บริโภคผงขิง 3 กรัมทุกวัน พบว่าทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลง นักวิจัยชี้ให้เห็นว่ามันยังสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้อีกด้วย 3. บรรเทาปัญหาการย่อยอาหาร ขิงมีสารฟีนอล ซึ่งบรรเทาการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้มันยังกระตุ้นการผลิตน้ำดีและน้ำลายที่ช่วยส่งผ่านไปทางอาหาร และของเหลวผ่านไปสู่ทางเดินอาหาร และได้ทำการศึกษากับคนจำนวน 24 คน พบว่าการบริโภคขิงผง 1.2 กรัม ก่อนมื้ออาหาร ช่วยเร่งการกำจัดของเสียในกระเพาะอาหาร ซึ่งช่วยลดอาการอาหารไม่ย่อยลงได้ 50% 4. ขิงต่อต้านอาการอักเสบ โรคข้อกระดูกอักเสบเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวัน เป็นการเสื่อมของข้อต่อ ซึ่งจะนำไปสู่ความเจ็บปวดในข้อต่อที่ร้ายแรง การวิจัยที่ผ่านมาของคนที่เป็นโรคข้อกระดูกอักเสบ 247 คน พบว่า คนที่บริโภคขิงเป็นประจำ มีการใช้ยาน้อยลง และอาการเจ็บปวดของพวกเขาก็ลดลง 5. ขิง ช่วยพัฒนาการทำงานของสมองให้ดีขึ้น อายุที่เพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดโรคเสื่อมเรื้อรัง และการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อม เช่น โรคอัลไซเมอร์ การวิจัยแสดงให้เห็นว่า ขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ที่มีการตอบสนองการอักเสบ มีประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นในสมอง ในการศึกษาวิจัยกับผู้หญิงวัยกลางคนจำนวน 60 คน แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากขิงช่วยเพิ่มหน่วยความจำและการเกิดปฏิกิริยาในการทำงาน ซึ่งหมายความว่ามันช่วยพัฒนาสุขภาพสมองให้ดีขึ้น 6. ขิงบรรเทาอาการคลื่นไส้ การบริโภคชาขิงหรือขิงสด ส่งผลดีในการรักษาอาการคลื่นไส้ ยิ่งในกรณีของการตั้งครรภ์ อาการแพ้ท้อง และการรักษาโรคมะเร็ง ตามการศึกษาวิจัยกับหญิงตั้งครรภ์จำนวน 1,278 คน บริโภคขิง 1.1 ถึง 1.5 กรัมทุกวัน ทำให้มีอาการคลื่นไส้น้อยลง ขิงช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ น้ำตาลในเลือดสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับโรคหัวใจ ผลการศึกษาล่าสุด ในการเข้าร่วมของผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน พบว่าการบริโภคขิงผง 2 กรัมทุกวัน ช่วยลดน้ำตาลในเลือดโดยรวม 10% ภายใน 3 เดือน ซึ่งหมายความว่ามันสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อย่างน้อย 10% 8. ขิงมีคุณสมบัติต้านมะเร็ง ขิงมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าจินเจอรอล ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาพบว่าการบริโภคสารสกัดจากขิง 2 กรัมทุกวัน ช่วยทำให้ไซโตไคน์ที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบในลำไส้ใหญ่ลดลง อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ